สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็มาอยู่กันในด่าน challenge นะครับของ Event Rerun เล่นซ่อนแอบในดินแดนในฝันนะครับ ก็มีทั้งของเก่าที่ยังไม่เคยทำด้วยนะครับ แล้วก็ 2 ด่านใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในรอบนี้ในรอบ rerun นี้ ก็มัดรวมในคลิปเดียวไปเลย ไปรับชมกันสำหรับด่าน challenge ที่ 1 นะครับ ก็แนะนำเลเวลอยู่ที่ 50 ก็ถือว่าเป็นด่าน challenge แรก ๆ เลยนะครับศัตรูเป็นสีแดงทั้งหมด แล้วก็มีภารกิจท้าทายที่ 80 วินะครับ ไม่ได้ยากเกินความสามารถสำหรับด่านนี้
んじゃ、ついてきて。
ในด่านแรกเราก็ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะครับ ก็คือตีบอสให้ตายก็จบแล้ว
よいしょっと。
ไม่มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ
くらえパーン。面白い。
行こう、支援射撃覚悟して。それなりに大変なことになるかも。逃がさない。
びっくりさせてあげるからね。じゃじゃーん、勝利勝利。
ด่านต่อมานะครับ ด่าน challenge ที่ 2 ก็เลเวลแนะนำอยู่ที่ 60 นะครับ แล้วก็ศัตรูสีแดงเหมือนเดิม แต่รอบนี้จะเป็นตัวถังระเบิดทั้งหมดนะครับ ภารกิจท้าทายคือให้ผ่านภายใน 80 วิ
早く終わらせて休むとしようか。覚悟してね。
ด่านนี้อาจจะยากสำหรับมือใหม่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าศัตรูหลังจากตายแล้วจะวางพื้นไฟเอาไว้
移動する。移動する。
ซึ่งทำ damage ทั้งฝั่งเราและก็ฝั่งศัตรูเช่นกันนะครับ
そろそろ諦めてね。準備完了。
支援
支援びっくりさせてあげる。
สำหรับคนที่เล่นได้ไม่นานก็อาจจะ
ありがとう。
มีตัวละครที่เลือดน้อยเกินไปนะครับทำให้ตายได้
ありがとう。さて、次々。
ありがとう。支援を確認。それなりに
完璧。
大変なことになるかも。
あこっちには何があるのかな。
支援を確認した。
ありがとう。
めんどくさい。
逃げることはできない。みんなのおかげだよ。
ด่านต่อมานะครับ ด่าน challenge 3 เลเวลแนะนำอยู่ที่ 73 ก็ถือว่าเยอะกว่าเดิมมากแล้วนะครับ จาก 50 ขึ้นมา 73 แล้ว แล้วก็ศัตรูก็ยังคงเกราะแดงอยู่ เพราะฉะนั้นเบสสีแดงยังได้นะครับ ผ่านภายใน 80 วิ
んじゃ、ついてきて。
まだいるの。
สำหรับด่านนี้ก็จะคล้ายกับด่าน Challenge 1 นะครับแค่ว่าบอสเก่งขึ้น
移動する。
เลือดเยอะขึ้น แล้วก็เปลี่ยนสถานที่ในการต่อสู้นะครับ ทำให้ตัวละครที่เราใช้ใน Challenge 1 อาจจะเอามาใช้ในด่านนี้ได้ไม่เต็มที่ประมาณนี้นะครับ
面白い。
もっとターゲットリフォーム。
痛いの痛いの？
覚悟。
飛んでけー。
逃がさない。
こんなのはどうかな。
準備完了。ターゲットに直撃。
ガンガン撃っちゃってー。
支援射撃開始。
爆発。みんなのおかげだよ。
ด่านต่อมาก็เป็นในส่วนของด่านใหม่แล้วนะครับ ด่าน Challenge 4 เลเวลแนะนำอยู่ที่ 80 เลย แล้วก็ศัตรูก็จะมี 2 ตัวนะครับ คือตัวบอส แล้วก็ตัวถังที่มันเป็นเกราะสีแดง ส่วนตัวโดรนก็เป็นเกราะเหลืองนะครับ ภารกิจท้าทายก็อยู่ที่ 105 วินาที ก็คือต้องเหลือให้มากกว่า 1 นาที 15 วินะครับ
んじゃ、ついてきて。
ในด่านนี้จะมีลูกเล่นอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องของตัวลูกน้องประเภทโดรน ตัวโดรนที่เกิดมาในแต่ละชุดเนี่ย ถ้าหากเราเคลียร์หมดชุดหนึ่ง บอสจะติด debuff
支援射撃、
โดน damage แรงขึ้น 1 ขั้น
それなりに
และมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะโดรนมันจะเสกมาเรื่อยๆเลยนะ
大変なことになるかも。
ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวระเบิดถัง
あなたの願いがさて始め
ตัวศัตรูตัวนี้มันจะไม่หยุด มันจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย
支援射撃開始。
นะครับ ซึ่งถ้าหากเราไม่เคลียร์ มันก็จะมีโอกาสที่จะวิ่งมาหาตัวนักเรียนแล้วก็ตายตรงนั้น
それなりに
ทำให้เกิดพื้นไฟนะครับ
大変なことになるかも。
ซึ่งไอตัวพื้นไฟเนี่ยก็ทำ damage ด้วยเช่นกัน ทั้งเราและก็บอส
支援射撃
เพราะฉะนั้นแล้ว
完了。
พยายาม
からね。
เคลียร์ตัวไฟให้อยู่ใกล้บอสมากที่สุด เพื่อทำ damage เพิ่มเติมนะครับ
くらえパーン。面白い。
支援射撃開始。
こんなのは
それなりに
どうかな。
大変なことになるかも。
まあ当たり前の結果だ。
ด่านต่อไปด่านสุดท้ายแล้ว Challenge 5 เลเวลแนะนำอยู่ที่ 80 นะครับ แล้วก็ศัตรูก็จะเป็นตัวเกราะแดงทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเสาฮิวให้ด้วยนะ ส่วนภารกิจท้าทายก็จบภายใน 105 วิ เหมือนด่าน 4 นะครับ ในด่านนี้เนี่ยเหมือนเป็นการวัด damage check รูปแบบหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่เอา heal มายื้อ
してね。
ก็ต้องใช้เสา heal 2ต้นให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ในที่นี้ผมใช้ชิโรโกะในการยิงเสานะ เพราะว่าเป็นเป้าเดี่ยว cost ถูก
びっくりさせてあげる。
ส่วน damage หลักรอบนี้ก็จะเป็นเซริกะที่เป็นตัว auto attack นะครับโฮชิโนะเอามา buff damage สีแดง ส่วนมุสกิ core หลักของเราก็คือเอามา
準備は万全ですから。
ทำ damage ใส่ตัวไฟด้วย แล้วก็ใส่ตัวบอสเอง บอสส่วนใหญ่มันจะใช้ skill บ่อยมากๆนะครับ ซึ่งไอ้ท่าหลักที่เราต้องใช้ heal เนี่ยคือท่าที่ยิงปืนรอบตัวเนี่ยแหละ เพราะว่ามันรุนแรง เสา heal 1ต้นเนี่ยสามารถรับ damage ได้ประมาณ 3-4 ชุดนะครับ พอเสาหมดก็รีบพังอีกเสาหนึ่งทันที แต่อย่าพัง2เสาพร้อมกันนะ ไม่งั้นคุณจะทน damage ไม่ได้ ส่วนตัวศัตรูที่ถือถังไฟมาพยายามทำลายตอนที่มันอยู่ใกล้บอสมากที่สุดนะครับ เพราะเผาครั้งละ 20,000 เลย
ターゲット、設定完了。
ナイスタイミングね。
分析完了。
ありがとう。
弱点は把握済みです。
簡単な任務だったから当然よ。
จบไปแล้วนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง 5 ด่านของอีเวนต์เล่นซ่อนแอบในดินแดนในฝันนะครับ อีเวนต์ rerun รอบนี้ก็ถือว่าทำ2ด่าน challenge เพิ่มขึ้นมา ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ ถือว่ายากเอาการอยู่นะ เพราะว่า damage ค่อนข้างแรง แต่ถ้าหากเรารู้จังหวะวิธีการใช้อุปกรณ์ใช้ debuff จากตัวด่านเองเนี่ย เราก็จะได้เปรียบมากขึ้นนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย